สดีครับ วันนี้ก็จะมา Unbox Osight S นะครับ นะ เพิ่งได้มาใหม่เลยครับ เดี๋ยวเรามาดูดอทกันนะครับ กล่องสวยเลย แพคเกจจิ้ง สวยเลยนะครับ เรามาดูพระเอกก่อน นี่ ดอท นี่คือตัวดอทนะครับ เก็บไว้ หัวชาร์จ มีไฟอยู่นิดหน่อย นะครับ เก็บไว้ ฝั่งนี้เป็น อะไรเอ่ย เป็นถุงผ้า ถุงผ้าแล้วก็มีผ้าไมโครไฟเบอร์อ่ะ ไว้เช็ดดอทโอเค เก็บไปก่อน แพคเกจจิ้งโอเคนะ ผิดด้านปะเนี่ย โอเค ไปอันนี้คือ อะไรเนี่ย น็อตเหรอ อ่า น่าจะใช่ครับ กล่องน็อต มีเยอะอยู่นะเนี่ย อย่างละหกตัว มีเบอร์อยู่ โอเค ผ่านไป เสร็จแล้ว มีอะไรอีก นี่คืออะไร ก็มีข้างล่างด้วย นี่เป็น เขียวสายชาร์จปะ สายชาร์จ อ๋อ สายชาร์จจริงครับ แล้วก็มีประแจ นี่เป็นอะไรเนี่ย อ๋อ น่าจะเป็นสายห้อยข้อมือนะ เนี่ย สายห้อยข้อมือ นี่น่าจะเป็นสายชาร์จไทซีธรรมดา โอเค เก็บไว้ก่อน ประแจปรับ น่าจะเป็นประแจปรับตั้งดอทนะ โอเค เก็บไว้ก่อน เดี๋ยวค่อยดู ใส่คืนยากนิดนึงนะเนี่ย โอเค ต่อไปเป็นอะไร มีอะไรอีก นี่เป็น คู่มือ คู่มือที่ เราน่าจะอ่านกันทุกคนแล้วก็น่าจะเป็นเรื่องของการ zero การปรับตั้งศูนย์ dot นะครับ อ่ะเก็บไว้ก่อน ค่อยว่ากัน นี่ กล่องแพ็กเกจสวยดี แต่น่าเสียดายนะครับที่ Osight เขาจะไม่ทำตลาดในประเทศไทยละ เป็นเรื่องน่าเสียดาย เรามาดูที่เรื่องของ dot พอดีผม สั่ง dot มาแล้วก็ คิดว่าจะปาดสไลด์นะครับ ก็เลยซื้อตัวสั่งตัวนี้มาด้วย แผ่นรองสไลด์เป็นของ Osight แหละครับ เป็นแบบอันนี้เป็น footprint ไอ เอ็ม อาร์ เนาะ ตัวเนี้ยจะเป็น อาร์ เอ็ม เอส ซี ฐานคนละ footprint ผมก็เลย กะจะปาดไหนๆก็ปาดละปาดเป็น อาร์ เอ็ม อาร์ แล้วก็วาง แผ่นเพจปรับเนี่ย เป็น อาร์ เอ็ม ซี นะครับ มันจะได้แบบ ใช้ dot ได้หลายตัว มาดูตัว เรามาดูที่ตัว dot กันดีกว่า เมื่อกี้ผมก็ unbox ไปแล้วแหละ ผมก็แกะดูไปบ้างแล้ว แต่ไม่ได้ไม่ได้ ไม่ได้ลองเล่นจริงๆนะครับ การเปิด dot นะเขาบอกว่าให้กดปุ่มนี้หนึ่งครั้งครั้ง dot dot ติดละ โอเค dot มองเห็น ไม่รู้ในกล้องจะมองเห็นไหม โอเค ได้อยู่นะ แล้วก็การปรับลดแสง เดี๋ยวผมลองปรับ นี่ นี่น่าจะสูงสุดแล้วมั้ง ลดแสง ความสว่าง อันนี้น่าจะเป็นแบบจุดเดียวหรือเปล่า โอเค อันนี้จางจาง ที่ผมเลือก dot ตัวนี้เพราะว่าคิดว่าน่าจะเป็น dot ที่ใช้พกซ่อนได้ดีกว่านะ อ่า มันมีโหมด ที่จะปรับเป็น อ่า เขาเรียกอะไร สอง เอ็ม โอ เอ กับ สามสิบสอง เอ็ม โอ เอ นี่จุดเล็ก แล้วก็กดอีก ค้างไว้ จุดใหญ่ กลมใหญ่ เพื่อนๆเห็นไหม โอเค จุดเล็กเนาะ ขนาด สามสิบสอง เอ็ม โอ เอ อันนี้น่าเป็นวงกลมธรรมดา อันนี้จอดจุดจางมากเลย อ๋อ นี่มันเป็นการลดเพิ่มแสงนี่นะ โอเค ขอโทษ โอเค อ่ะ ต่อไป ลองปรับเป็นอย่างอื่นที่มันจะเปลี่ยนให้ไหม อันนี้เป็นแบบใหญ่ แล้วผมมองผ่านกล้องมองไม่ค่อยเห็นเลย มีใหญ่กับเล็กนะ หรืออาจจะมีจุดอยู่ตรงกลางผมก็ยังไม่ได้สังเกต แต่มันจ้ามากเลยอะ ดอทจ้ามากเลย โอเค ถ้ามองจากข้างหน้ามันจะแสงมันจะท้อนใช่ไหม เออ ลองปรับเป็นแบบออโต้ เขาบอกว่าให้กดปุ่มบวกค้างไว้ อ่ะ ดอทกระพริบนี่คือออโต้ละ นี่ออโต้ ดอทออโต้ แวบปิด มืด ลองมืดนะ อ่า ดอทมันจะปรับสว่าง มืด สว่าง ผมรู้แล้วว่าจะดูเช็คดู อ่ะ อันนี้เป็นแบบ ไม่ใช่ ไม่ใช่ เราไม่ได้เพิ่มลดแสง แต่เราต้องการดูฟังก์ชัน นี่เป็นจุดดอทแบบจุดเดียว ปิด กลางคืน สมมติเป็นกลางคืน ตอนกลางวัน กลางคืน กลางวัน คืน กลางวัน โอเค ลองเปลี่ยนอีกที่มันเหมือนบอกมีได้สามแบบนะ เนี่ย นี่มันแบบโดนัทธรรมดาปะปิดเซ็นเซอร์รับแสงไว้เปลี่ยนเป็นตัวแบบธรรมดาดีกว่าผมว่าตัวเล็กอะ โอเค นี่คือเป็นตัวเล็กละ แต่ผมว่ามันต้องแดงอีกหน่อยไหม อ๋อ แต่ผมเป็นโหมดออโต้อยู่ อ่า นี่มันโหมดปรับเอง โอเค แต่ถ้าเป็นออโต้น่าจะดีสุดละ ผมว่านะ อ่า เทสแบบออโต้ แต่ส่องไปในที่มืดจะมองไม่เห็นเลย ห้องนี้มันสว่าง เล็กมาก สว่างน้อยมากอะ ไม่แจ่มเลย เดี๋ยวต้องปรับใหม่ ไม่ได้ อ่า ต้องแจ่มประมาณนี้ แล้วก็กดออโต้ไหม โอเค ถ้าแสงมากมันเป็นอย่างนี้กลางวัน เดี๋ยวผมต้องลองเล่นนะทุกคน ผมว่าจะลองติดกับ สไลด์ปืนก๊อกสิบเก้าของผมนะ คือตัวผมยังไม่ได้ปาดสไลด์หรอก แต่ก็จะลองเอาทับๆดู น่าจะอยู่ประมาณนี้นะผมว่า อืม มันก็ไม่ได้เล็กไปนะ ทุกคนดู ก็ประมาณนี้ ได้ไหม ผมว่ามันพอดีกับสไลด์อะ แต่ถ้ามุมมอง การใช้งานจริงก็ไม่รู้ว่าจะเป็นยังไงนะ นี่แหละ น่าจะพอดี น่าจะกำลังดี ไม่ ไม่ ไม่เล็กเกินไป แต่ไม่รู้การใช้งานจริงจะเป็นไง ต้องลองครับ แต่ผมปาดเป็น ไอ เอ็ม อาร์ อยู่แล้วล่ะ เผื่อใช้กับ dot ไอ เอ็ม อาร์ ตัวอื่นได้ แล้วก็ค่อยแปลงเพจเป็น ไอ เอ็ม เอส ซี เอา น่าจะพอดีนะผมว่าประมาณเนี้ย ต้องลองครับ นะ วันนี้ก็ ขอปิดคลิปเพียงเท่านี้นะครับ เดี๋ยววันหลังถ้าผมปาดเสร็จแล้ว แล้วก็ใส่เสร็จแล้วเดี๋ยวผมเอามาให้ดูนะครับ บ๊ายบาย